เจ๊ ติดศูนย์เหรอยังมีแค่แต่ว่าติดเธอมันจะแย่สิแกจังได้เจ๊
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ลิงฮะ
ขอล้างบ้านมันก็ถือจับได้ลักปีนหน้าต่างก็เกือบตกลงมาได้เจ๊ ไปป่าหอยมันก็คัน ไปป่ามันก็ถือไล่ เสียจังไหนดีเจ๊ ไอ้กัน
ก็พาไปห้องตัวเองสิรออะไรอ่ะ
ห้องผมก็ไม่ได้ครับผมนอนกับแม่
รีสอร์ท
มันแพงโพดครับเจ๊ขอเงินนะ
จะบ้าเหรอฮะเอาส้นตีนกูดิงั้นมือถือไปก่อน
ให้ผมบังคลิปบ่ครับเจ๊
ไม่ใช่หมายถึงนั่นน่ะเนี่ยโอ้
สนับสนุนโดยมิวสมุนไพรขมต้องผสมมิว
ที่รักเขาอยากบอกว่าถ้าเขาไม่ได้เจอกันเนี่ยเขาก็สิโทรหากันเอาก็ได้เนาะเดี๋ยวสิบอกเธอฟังเป็นฉากๆก็ได้ เอาตั้งแต่เขาลุกขึ้นตื่นออกจากบ้านไปเลยล่ะ
มันไม่ใช่ปัญหาที่รักจินตนาการสำคัญกว่าความรู้สึก
บิวตี้ถ้าเป็นหวัดดิช่วงนี้เสียงเธอก็แปลกๆอะ
อ๋อ วันนี้ไม่สบายโควิดลงคอ
บ่เป็นหยังอะ แค่เธอข้างซื้อเฮาก็พอแล้วแต่ก่อนสิถึงขั้นนั้นน่ะให้เธอลองหลับตาเบิ่งก่อนได้บ่
หลับตาแล้วจั่งใดต่อ
เฮาตื่นเช้ามาแกะขี้ตาแล้วก็ลุกไปแปรงฟันแล้วเฮาก็
ลัดมาตอนฮอดบ้านเฮาแล้วได้บ่
บ่เอาเด้บ้านเธอมีแม่เธออยู่เด้
สมมุติว่าแม่บ่อยู่
เฮาบ่ได้คิดบทไว้จั่งซี้แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเฮาเคาะประตูหน้าบ้านเธอ
เธอให้เฮาค้างชื่อเธอว่าหยัง
พี่ลิง ลิงตักตัก
ลิงลูกผู้ใดล่ะ
ลิงลูกคุณยายอ่างอันนี้
โอ้ ลิงลูกผู้ใหญ่อ่างแม่นบ่
บิวตี้ ชิบหายแล้ว
ท่าน พี่
Let's go.
ท่านพี่ ท่านพี่
มึงมาหยังมืด
มืดพองบ่กูมิว กูจะบอกให้นะ ใครที่มาขัดขวางภารกิจของกู จบไม่สวย
เออก็ได้ กูคือสิบ่แม่นหมู่มึงนั่นล่ะ กูบ่รู้ดอกว่าอิหยังเฮ็ดให้มึงเปลี่ยนไป มึงอาจสิอกหักหรือหยังก็ช่าง แต่กูอยากให้มึงรู้ไว้อย่างหนึ่งนะ มึงได้สูญเสียคนที่หวังดีกับมึงที่สุดไปแล้ว
มึงอยากฮู้มันบ่ว่ากูเปลี่ยนไปย้อนอิหยัง
ลางเทื่ออ้ายมาคิดๆเบิ่งแล้วนี่ อ้ายคิดว่าอ้ายบ่คู่ควรกับโตเลยว่ะ โตมีแต่คนมาจีบเว้ยโตอยู่สูงคักอ้ายต่ำประมาณนี้แบบซีเอียวอะเอาตรงๆเลยเข้าประดอกเลยตั้งใจฟังอ้ายเด้อ เฮ้ยกระเทาะ บ่ได้ยินบ่ เฮ้ยกระเทาะ เฮ้ยขี่ส่งซักเองได้ปะ อ้ายคิดไปโดนเลยคำนี่มันค่อนข้างที่ เฮ้ยกระเทาะ แหงเห็นบ่เห็นบ่ แม่งนี่ ถือว่าไอ้รีโตนโตนะ สารจากบักบรรจง
เออ มันหมายความว่าจั่งใดนี่
ไอ้ลำบากใจนะที่มาบอกเอียงแบบนี้ผู้หญิงตัวน้อยมัน ครั้งแรกมานี่อกหักช้ำใจ
อ้ายบรรจงบอกเลิกเป้เฮ็ดหยัง
คือบักบรรจงกับบักมืดนี่มันเป็นหมู่กันแล้วบัดที่บักมืดนี่มันเลยตันหากลับบ่ไปเป็นลูกน้องเสือเพชรไอ้เป็นไอ้ก็ต้องห่วงน้องเจ้าของคือกันเข้าใจบ่คนเป็นไอ้นี่มันลุกอินทูไม่อายกันอยู่แล้วคันมันถือขาทิมเสียจังไงเอาเสือเพชรตัวก็หู้
เป็นหยังเป้บ่เข้าใจเลยเพิ่งคบกันได้มื้อเดียวเอง เป้บ่เคย
กับปันตุกกับปันตุก ที่ไอ้มาเมื่อนี่ก็ย้อนว่าบักบรรจงอ่ะมันตกในอันตรายแล้วไอ้ล่ะเป็นคนให้มันมาบอกเลิกตัวนี่แล้วมันบ่กล้ามามันปอดแหกตัวนี้ไอ้เฮ็ดจังไดฮะเป้กูสิกล้ามาบอกเลิกเมื่อนี่มึงหัวกูเบิดกาวไว้ปองนี่ ลาก่อนอะไรอ่ะ มาถ่ายหนังแม่
โอ้ย ไอ้แม่น้อยคนดังคนดัง
เผาทานด้วยดัง
แม่ ป้า ได้เวลาไปกินเบียร์กับพี่ละ
บ่ไปมึงสิไปไสก็ไปบักควาย
เอาเป้ไหนเป็นเงี้ยอุตส่าห์พี่บอกว่าบ้านพี่มีบิ๊กไบค์อ่ะอุตส่าห์พี่เอาบิ๊กไบค์มารับไหนบอกว่าจะไปกับพี่ทุกวันไง
กูมีผู้บ่าวแล้ว กูสิบ่ไปกับมึงอีกบักควาย
นี่เป้พูด เรื่องจริงใช่ไหม เป้จะเบี้ยว สิ่งที่พูดไว้กับพี่ ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็สร้างมึง มึงสิไปตายไสก็ไป
ได้ไม่ห่วงไอ้ สังฆทานนั่นใช่ไหม พี่อยากรู้อย่างหนึ่ง แล้วแฟนใหม่เป้ เป็นใคร
มึงถามหาแฟนของเป้วะกูนี่ละแฟนของเป้มีปัญหาอะไรเปล่าน้องชายถ้ามึงคิดสิมีปัญหาน้ำกู ฮะ มาเลยบริยาน เตรียมตัวคันไอ้นับสามไปเลยเด้อ สาม
รอบนี้กูจะปล่อยมึงไปแต่รอบหน้า ไม่แน่ ส่วนเป้เดี๋ยวคงจะได้รู้ว่าแฟนเป้เป็นใครเร็วๆนี้หรอมั้ง
บอกว่าสามแล้วเน่นเน่น คุย ทำแหละ
อะไรครับลูกพี่ ได้ครับ ครับ
บ่ลงบ่
เอ้าฮอดน้องเมฆหรือบ่ครับ คือสิได้ลงเลยล่ะ
มึงต้องการอิหยังบักสัง
เขารู้จักกันอยู่ติ
คันมึงสนใจเฮ็ดงานกับเสือเพชร ก็บ่ต้องมาเวทีนี้ ฮอดตอนนั้นก็สิฝากโตให้
บ่ไปโรงเรียนติ
เรื่องหยัง มื้อนี้วันหยุด
แล้วมาถามรถได้ยัง
โอ๊ย ฉันมาเล่นอยู่นี่ประจำอยู่แล้วค่ะ หมู่บ่อึด
หมู่อยู่ไสหมู่ชื่อหยัง
บ่ได้ชื่อเป้ดอก
เค ก็ดีเด้
แล้วเธอเดะนักเลงใหญ่ มาสร้างหยังอยู่หม้องท่ารถ
ว่าสิเอาดอกไม้มาให้คนสวย
ไสดอกไม้
ใส่คนสวย นี่ไก่ดอก
รถไปไส
เสไปส่งติ
ก็ดีเดะล่ะ
ขอถามเนี่ย คบกันจักมืออะ
อ๋อ ที่เว้ากะแนะกะแหนเรานี่ คือสิล้อถามแม่นบ่ อืม ก็7 มื้ออะ
ป้าด7 มื้อเลยติ ผู้อื่นคือ3 มื้อหนึ่ง
เธอบ่คิดว่ามันแปลกเลยติ คนอื่นส่ำนี้เขาบ่นับว่าคบเดะ
บ่มีหยังแปลกดอกสำหรับน้องเป้อะ
แต่ก็ถือว่าได้คบ
แล้วเป็นหยังคือได้เลิกกันน่ะ
ก็น้องมันบอกเลิกเอง มันซังการถูกบอกเลิกก่อน เหตุผลมันก็ส่ำนี้ล่ะ เธอคิดว่าน้องมันเคยถูกบอกเลิกบ่ล่ะ
โอ้จักแล้วก็บ่ได้สนใจพร้อม ลูกผู้ชายมันบ่สงสัยในการกระทำของผู้หญิงดอก
สูบหลายๆซังบ่ตายแน่น้อ
ฮอดเวลาตายมันก็ตายดอกคนน่ะ ชีวิตเฮามันบ่ได้ถูกออกแบบมาให้อายุยืนปานนั้น
เฮ้ย รูปหล่อใส่หยอสูบเยดิ
ของกูยังสิเบิด
มาถ่ารถบ่จ้าอ้ายแทน
อ๋อ โทษครับน้องพอดีพี่ฟังอีสานไม่รู้เรื่องเลยพูดไทยจากหน่อยก็ได้นะครับ
พูดไทยจากหน่อยพะนะ
พี่ฟังอีสานไม่ได้จริงๆครับ พี่มารอรถโยโย่
มึงเด็กแรปติ
โอ้ยแต่งช่วงนี้กูฟังหมอลำบ่เป็นเลยครับเป็นหมอลำคือมึงครับบักหนาหมอลำ
เอาได้บอกเว้าอีสานบ่ได้
โยโย่อ๋อโทษครับผมลืมตัวนิดหน่อย
หนาลาบเอ้ย
บ่เข้าใจคนประเภทนี้อีหลี
อ้ายบ่
บ่ บ่แม่นอ้าย อย่าเสือก
อ๋อโทษ
เราทุ่มเทเรียนรู้วิชาช่วยชีวิต แต่กับคนบางคนกลับบ่รักชีวิตเจ้าของ เฮ็ดคือจั่งมันบ่มีค่า
บ่มีหยังมีค่าอีหลีดอก สักมื้อหนึ่งทุกเรื่องราวก็สิถูกลืม
อย่าสอนกูหมอลำ กูรู้อยู่
เด็กมึงบอกว่าเว้าไทยบ่ได้เอ้ยเว้าอีสานบ่ได้
อย่าสอนผมครับ คุณหมอลำ
หมอลำ
ผมรู้จักอยู่
อืมบ่มีค่า แล้วน้องเป้ล่ะ
ลางเทื่อมันอาจสิเป็นความลุ่มหลง ที่เรายอมรับผลมันแบบเต็มใจ เออ ลืมถาม เธอชื่อหยัง
บอกดีบ่วะ
กูซื้อแท่น บักหนาหมอลำ
ลำพองดิ ขอบใจได้อที่บอกเฮาเรื่องน้องเป้ คุณ บอกดีบ่วะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
บ่แม่นมึง โยโย่ลาก่อนบักหนาบ่ลำ
คันบ่รักเจ้าของสิไปรักผู้อื่นได้จั่งใดวะ
คนที่บ่เข้าใจความฮักแบบเธอ มันสิไปฮู้อิหยังอะ
เออ ถ้าสั่นก็บ่ต้องสแตกเขาบ่ต้องเฮ็ดแผลบ่ต้องหันใจ บ่ต้องดูแลเจ้าของใดๆเลย
ว่าเป็นบ้าไป บ่กินข้าวตรงไหนเนาะ คนมันมีความหิว มันหนีความหิวได้อยู่ติ
คุ้ย
อย่าไรตีปากเด้อ
โอ้ทรงหายจังวะอันกินของไหมครับ
บ่
บ่ทันกิน
บ่ต้องเสือก
ขอโทษ ผมขอโทษแล้วผมเฮ็ดอย่างนี้นี่ ผู้ผมเอง
สวัสดีครับ นี่สังกติเดลิเวอรี่รับส่งส้นตีนถึงที่ติดต่อมามีหยังครับ
มึงจะมาตลกบักสังคั่ง มาเจอกับพวกกู ในวัด ภายใน10 นาที สรุปมึงหูหยังเกี่ยวกับมัน
ผมบ่รู้หยังเลยไอ้มาจังซั่นสิผมก็เป็นลูกค้าประจำตัวสนุกซุมเจ้าอยู่เด้เอ๊ะมันหยังนี่เต้นเฮ็ดหยัง
แบบ
ลาบ
ถามมึงดี
ข่อยบ่รู้ ถึกมัดอีกแล้ว แม่งในขังก็ถึกมัดบักบัวอยู่ไสก็บ่มาซอยกูอะ
มันซอยมาได้ดอกบักส้นตีน
อึกอักอึกอักอึกอักอึก
ไปไปไป เฮ้ยหนาบล้อมหนีมึงไผวะ
เสี่ยวหรือบ่ ถาพ้องแต่ริบินดิ
เอามัน
สนับสนุนโดยมิวสมุนไพรขมต้องผสมมิว